ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวรถ Limited คันสุดท้ายของอันนี้นะ เพราะว่า AMG ไม่ใช่ Limited นะ ก็จะเป็น Lamborghini Diablo นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา ดูกันนะครับ เริ่ม หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็ว มีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Topupgamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงถึงตี 2 ปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Topupgamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Topupgamer ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองใช้ UID ในการเติมสามารถทักหาไลน์หาแอดมินได้เลยนะครับ rate อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะงั้นถาม rate ก่อนทุกครั้ง แล้วก็ใครอยากจะซื้อ part มีทั้ง part ตอนนี้ก็เป็น part season ใหม่นะครับ แต่อยากจะ ใครที่อยากจะได้เพิ่ม Carrera หรืออยากจะเพิ่มECU ให้ DB5 นะครับ ก็ตอนนี้เติม part ได้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมี part collab นะครับ อันนี้สามารถเติมได้นะครับ รู้สึกจะเติมมันแบบสแกน QR code นะครับ สแกน QR code ก็คือใช้แบบมือถือสแกนได้เลย เดี๋ยวแอดมินเขาจะเอา QR มาสแกนไม่ต้องบอก ID password นะครับ นะ ก็ สบายใจนะครับ หลายๆคนแบบบางทีเติมร้านเติมเกมเนาะแบบให้ ID password แล้วก็คือเหมือนว่าขี้เกียจต้องมานั่งเปลี่ยน password ไปกลับอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็สะดวกขึ้นเยอะเลยครับสำหรับค่าย NetEase นะ เดี๋ยว รู้สึกว่าจะมี Source of Justice ก็จะเป็นแนวนี้เหมือนกัน จะสแกน QR เหมือนกันหลังๆ ก็เวลาใครเติมร้านเติมเกมก็น่าจะสบายใจขึ้นนะครับ เพราะใช้ QR code ในการเติมได้นะ โอเค มาเริ่มกันครับ วันนี้ก็จะมา test ตัว Diablo นะครับ ก็มาช้าหน่อยนะพอดี หนึ่งอย่างแรกเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังครับ แล้วเราจะใช้เป็นศูนย์ ECU นะ เรื่องอัตราการเร่งถือว่าดีครับ 8.8 เราเลี้ยว 9 คือเห็นเลยว่าเลี้ยวเด่นเป็นสง่ามากนะครับ แล้วก็ diff มุมแคบก็อยู่ที่มัน 8.8 แต่ว่าอันนี้หลายคนอาจจะยังไม่ได้สังเกตนะครับ ขอพูดถึงนิดนึง ไม่พูดถึงไม่ได้นะ ผมค่อนข้างจะรู้สึกดีกับ patch นี้มาก ในซีซั่นที่แม้เราจะใช้เวลาในการ 5 ซีซั่นนะครับ แต่ว่าคือ patch สามารถเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วเพื่อความเข้าใจของหลายคนนะครับ อันนี้ถ้าคนที่แบบเล่นภาษาอังกฤษหรือเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นอะไรมาก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่าข้างบนคือ Extreme แล้วก็ Sport Standard นะครับเขาปกติตรงกลางจะเป็นสมรรถนะซึ่งใช้ภาษาไทยเลย แล้วมันกำกวมมากไปทับกับข้างล่างที่เป็น Standard มันไปใช้กับคำว่า Sport ซึ่งมัน Sport เนี่ยคือมันทำให้ คนอื่นเขาทำให้เกิดการสับสนมากเลยนะครับเวลาเล่น เพราะงั้นการเปลี่ยนชื่อให้เป็นชื่อทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลย ถือว่าดีมากๆ ทีนี้ก็จะคุยกันได้รู้เรื่องมากขึ้นนะครับ เพราะอย่างตอนวันแข่งเราจะคุยกันยากมาก สุดท้ายก็ต้องจบที่คัดบนคัดกลางกันล่างนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็มีออฟโรดเพิ่มอีกนะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นการแก้ patch ที่ค่อนข้างจะขอบคุณมากๆ แล้วก็รายละเอียดของ rank หรืออะไรเงี้ยครับ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะ อันนี้ต้องขอชื่นชม ทางทีมงานที่แบบยังไม่ละเลย ปล่อยทิ้งไปเลยนะ ก็ถือว่าขอบคุณมากๆ ทำให้แบบเราพูดได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะ อ่ะ มาดูด่านแรกกัน ปันขยับ เดี๋ยวจอยดับ <laughs> หลอนจอยไร้สายอยู่ช่วงนี้ ไม่ครับ กำลังแบบ ไม่ชินอ่ะ เผลอปล่อยจอยดับบ่อยมากเลย มา อันนี้เป็น23232นะครับเป็นแบบปกติเนาะเพราะว่าคาร์ล่างส่วนมากจะจูนประมาณนี้อยู่แล้วนะครับอย่างแรกต้องชมก่อนว่ารถสวยมากนะครับแล้วก็มา skin โปรดของผมก็มาแต่ผมไม่มี <laughs> ตังค์เติม skin จริงๆคันนี้มันผมชอบนะแต่ว่ามันมาผิดเวลาไปหน่อยวะ คืออย่างที่ผมเคยบอกอ่ะคุณจำได้ไหมว่าหลายคนมีอยู่ช่วงหนึ่งหลายคนในช่องเคยพูดเหมือนกันว่า ทำไมรถใหม่ไม่มาเลยครับคัดบนคัดล่างเนี่ยครับ อย่างรอบนี้มา4คันใช่ไหมครับซ้ำเป็นคันเป็น limited 3คันน่ะคุณจะตัดใจยังไงอ่ะกับ3คันน่ะคือถามว่าอยากได้หมดไหมอยากได้หมดครับแต่ว่ามันเปิดไม่ไหวอะดิ มันเปิดไม่ไหวอะดิ คืออย่างน้อยเราก็อยากมี E ติดไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบโอ้โหอันนี้ไม่มี E ยังยากเลยครับ ไง นานๆจะเลี้ยวสวยๆให้ดูทีนึง เดี๋ยวจะหาว่าแบบ ไม่เล่นนานอ่อนซ้อมไปเล่นแต่ออฟโรดอะไรอย่างเงี้ย โชว์ให้ดูแล้วเดี๋ยวชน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  นานๆจะวิ่งดีๆชมมันเมื่อยอ่ะ <laughs> จริง ผมมาเพิ่งแบบรู้ว่าจอยมันต้องแตะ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 ทีๆอ่ะแล้วแบบผมจับอนาล็อกผมไม่ถี่ผมชอบกดค้าง <laughs> มันก็เลยเลี้ยวยากอ่ะ มันต้องใช้สมาธินะไอ้การแตะแตะเนี่ย ให้ทำอีกรอบนึงก็อย่าหวังครับไม่ได้กินแล้วฮะอีกรอบนึง เกือบแล้วเกือบดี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 แล้ว เห็นหลายคนบ่นไงว่า ไม่พี่ชนบ่อยจังครับอะไรเงี้ย เข้าใจนิดนึงฮะ อัดทีเดียวครับแล้วจบเลยฮะ ไม่ได้คัดก็รอบที่ดีที่สุดขอโทษด้วย ประเด็นนะขอดูก่อนมีตั๋วฟรีได้ให้เปิดไหม ขอดูไปนึงไหนพอดีเพิ่งเข้าเกมฮะ มา สนามแรกก็ถือเป็นรถที่วิ่งได้ดีครับถือว่าเป็นรถที่วิ่งได้ดีมีความไหลในระดับหนึ่งแล้วก็ เลี้ยวก็ค่อนข้างดีแต่ว่าผมรู้สึกว่าชีวิตผมเริ่มมีปัญหากับไอ้รถที่มัน handling ดีๆบางอย่างเวลามันแตะแตะแตะไม่กี่ทีแล้วรู้สึกว่ามันไปง่ายยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วถือว่าดีขอสนามนี้ต้องเล่น ลูกรักที่หนึ่งสนาม สนามนี้ยังไงก็ต้องลองครับ เพราะว่ามันจะมีโค้งใหญ่ๆให้เลี้ยวก็มีช่วงอะไรให้เล่นอยู่เยอะอยู่จริงๆอยากได้ฮารุนะมาเล่นอีกสนามแต่ว่าไม่เข้าสักที ไม่รู้ว่าเป็น limited ของญี่ปุ่นหรือเปล่า สนาม โดยส่วนตัวแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่ดีนะเอาจริงๆถ้าผมไม่ได้เปิดเอมิล่าไปผมก็อาจจะสนใจนะเอาจริงๆ แต่ว่ามันปัญหาคือมันมากับ P1 นะครับถ้าใครคิดว่าใครแบบไม่อยากได้ P1 หรืออะไรเงี้ยไม่อยากได้ P1 กับ R35 คันใหม่อะไรเงี้ยผมโอเคนะคันนี้จริงๆเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับมัน ที่สำคัญคือมันสวยนะคุณ มันสวยมาก ทรงอย่างเงี้ย พิมพ์นิยม เนี่ยเลี้ยวเนี่ยมันเลี้ยงเขียวอะไรง่ายๆหัวมันไม่ได้แบบไอ้นี่มากนะเล่นอยู่ในเกณฑ์ที่แบบจริงๆเล่นดีนะนี่ศูนย์ ECU ผมก็ยังรู้สึกว่ามันดีเลย แต่แบบว่านั่นแหละ อยากได้P1สักเม็ดหนึ่งตอนนี้รู้สึก Extreme ผมอ่อนแอมากพอตั้งแต่เติม Emira มาคาร์ล่างผมอะแล้ว DB ขึ้นมาอีก ECU หนึ่งใช่ไหมDB ไฟขึ้นมาอีก ECU หนึ่งแล้วผมเติม part ใหญ่ Carrera ผมได้มาอีก ECU หนึ่ง โหแบบคาร์ล่างผมตอนนี้คือแบบผมอุ่นใจขึ้นเยอะเลยจากซีซั่นที่แล้วรู้สึกว่าคาร์ล่างผมอ่อนมากซีซั่นนี้คาร์ล่างผมดีมากแต่ว่า Extreme คือแบบทุกครั้งที่เล่น Extreme ผมไม่มั่นใจเลยช่วงเนี้ยไม่มีความมั่นใจเลยครับ ขาดความมั่นใจในการเล่น Extreme มากเพราะว่ามันมีหลายคันที่แบบว่ามันแค่มีเฉยๆอ่ะ ก็เลยรู้สึกเหมือนว่ายังไม่มั่นใจกับใครเท่าไหร่อะไรเงี้ย โดยส่วนตัวเป็นรถที่วิ่งค่อนข้างง่ายครับวิ่งค่อนข้างง่าย วิ่งค่อนข้างง่ายแล้วก็เล่นง่าย ในระดับหนึ่งถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีนะผมว่าเป็นรถที่ tier ดีนะปัจจุบันนี้เลยนะแต่ว่าอยู่ที่ว่าคนชอบด้วยหรือเปล่านะแต่สำหรับผมผมให้เกณฑ์อยู่เกณฑ์ที่ดีนะ ให้ความรู้สึกผมแบบแตะก็เกือบ8อะแต่ว่าคาร์ล่างมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นอยู่แล้วไง เพราะว่าสเปครถมันไม่ได้สูงเข้าใจนะหวังว่าเข้าใจเพราะว่า standard มันคือเป็นรถที่แบบ status มันต่ำสุดแล้วเพราะฉะนั้นพอจับเสร็จมันยากมากที่มันจะว้าวมันว้าวยากครับแต่ว่าถามว่าดีไหมดีสัมผัสเลยว่าดีคือมั่นใจว่ามันเป็น1ใน4คันที่ดีที่สุดณตอนนี้ได้ถ้าใน ECU ที่เท่ากันเลยพวกนี้ก็สัมผัสได้เลยว่ามันเป็นรถที่ดีคันหนึ่งนะ ก็ถ้าใครคิดว่าคาร์ล่างยังแบบไม่แข็งแกร่ง ก็คันนี้แล้วกันนะแต่ถ้าคาร์บนที่แบบรู้สึกว่าไม่มีปากานี่หรือมีปากานี่แต่อยากจะได้รถไปเสริมเพิ่มอะไรเงี้ยP1ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันแล้วก็ส่วน GTR R35 ตัวนี้ตัวเวอร์ชันสายลมแห่งอิสระเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับก็ดีกว่าตัวปกติผมว่าโอเคเลยสำหรับตัวนี้สวยด้วยแต่ว่า AMG ตัวนี้ก็คือแล้วแต่คนแล้วกันตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นตู้ Expo เนอะแต่มันก็ไม่ limited เดี๋ยวก่อน น่าจะไม่รู้ว่าทำคลิปอยู่ ประมาณนี้นะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคอยู่ ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะผมโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่า เนี่ยที่หลายคนเคยพูดบอกว่าทำไมรถดีๆไม่มากันเยอะๆทีนี้คุณเข้าใจแล้วคุณจะเข้าใจผมที่ผมพูดเลยนะว่า เพราะว่าคุณจะตัดสินใจยากมากเลยครับ อย่างตัวเนี้ย R35 ตัวนี้เป็น Limited ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าคำ Limited Collab มันอาจจะไม่มีการกลับถ้าเป็น Limited ธรรมดาไม่เท่าไหร่นี่มันเป็น Limited แล้วมัน Collab เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่มาแล้วมาทีเดียวเลยถ้าคุณใน0 ECU ก็0ตลอดไปถ้าคุณ1 ECU ก็1ตลอดไปซึ่งมันอาจจะไม่มีทางเพิ่มแล้วมันไม่ใช่แบบเหมือนเกมไอเกมมือถือเกมอื่นที่แบบว่าเอาตัวสายลุงมากินแล้วเพิ่มดาวได้มันไม่มีมันต้องกินตัวมันเองเพราะอย่างนั้น ถึงบอกไงว่ามันอาจจะจบที่ตรงนี้นะครับมันอาจจะจบที่ตรงนี้เลยทีเดียวอยู่ที่ว่าใครจะทำบุญวาสนามาได้มาแค่ไหนนะครับอย่างเดียโบเนี่ยมันอาจจะกลับมาอีกรอบนึงแต่อาจจะใช้เวลาสัก 4-5 เดือน3 เดือน 4 เดือนเอาว่ากันไปก็จะวนกลับมาหรือมีตู้พิเศษเนาะตู้ฉลองครบรอบ1ปีอะไรก็ว่าไปหรือตู้ฉลองครบรอบ6 เดือนหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีตู้รวมๆมาให้สักรอบนึงอะไรเงี้ยก็พอจะมีลุ้นอยู่บ้าง อย่าพึ่งสิ แล้วก็ P1 นี่ก็เพิ่งมาอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็เหลือแค่วาฮาร่ากับวอลแคนนะครับ ก็แอสตันมาตินทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับ แต่ผมเชื่อว่าวอลแคนยังไม่น่าจะมาเร็ว เพราะว่าวอลแคนมาเร็วเสร็จแอสตันมาตินนี่คือแบบว่า ส่งประกวด2คันไม่ได้หรอก เพราะยังไงวาฮาร่าจะไม่มีคนเอานะครับ แล้วยังมี NSX Acura NSX อีกตัวหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีก2ตัวก็จะเป็นวอลแคนได้ แต่มันก็เป็น1ใน3อยู่ที่ว่าทีมงานจะเอาอะไรเข้ามาก่อนเนอะแต่ถ้ามีอะไรเข้ามาคั่นก็จะอย่างที่ผมบอกอะ คือมันจะช่วยในการตัดสินใจการเล่นแต่ละรถได้นั่นเองนะครับสำหรับสายที่เติมน้อยก็ต้องวางแผนให้ดีๆนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นห่วงเป็นใยนะ เพราะว่าหลายคนก็ ออกตัวผิดกันเยอะ แต่ว่ามันก็ยังแก้ไขได้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคืออนาคตรถใหม่ๆก็จะมามากขึ้นมากขึ้น อย่างแรกคือสิ่งที่คุณรู้อาจจะรู้สึกว่า Racing Master มันเกลือเนาะ มันหลุด rate บ่อยอะไรเงี้ย แต่ผมอยากให้คุณมองอีกแง่นึงครับว่า คุณทำรถตันได้โดยใช้รถเพียง6คันเท่านั้นนะครับ อย่างคาร์ล่างเนี่ยมันใช้120แลก1นะครับ มันใช้แค่6คันแรก มันใช้แค่6คันมันก็จบแล้ว มันไม่ต้องไปทำอะไรต่อแล้ว ไม่มีดาว พอดาวไอ ECU เต็มสีเหลืองปั๊บ ไม่มี ECU ส้ม ไม่มี ECU ม่วงต่อนะ มันไม่ใช่เกม มือถือที่มันไอ้นั่นที่แบบเพิ่มดาวกันแบบดาวยันดาวแดงยาวทองดาวลุ้งอะไรเงี้ย มันไม่ขนาดนั้นนะ มันหาแค่นั้นมันจบเลยนะครับ แต่ว่าคือมันจะจบเลย แต่ว่ารถของคุณก็อาจจะใช้ได้อีกประมาณ 4-5 เดือน 6 เดือนอะไรเงี้ย ระหว่างนั้นคุณอาจจะเก็บเพชรไปจนแบบว่าไปเปิดรอ tier ใหม่อีกทีนึงก็ วนไปวนมาอย่างนั้นแหละ อันนั้นก็คือการวางแผนสไตล์การเล่นฟรีอยู่แล้วเนาะ มาหรือว่าการเติมน้อย เพราะงั้นมันต้องใช้การวางแผนก็ช่วย ถ้าไม่ได้แบบเจ้าบุญทุ่ม หรือว่ามีทุนพอที่จะเปิดทุกตู้นะครับ ซึ่งถ้าคุณอยากเห็นคนที่จนๆแล้วเปิดทุกตู้ก็มองมาที่ผมนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจน เปิด7ตู้ตรง rate 1อะไรเงี้ย ไม่ต้องท้อ ไม่ต้องท้อ ใครที่บอกไม่ตรง rate อะไรเลย อย่าท้อ อย่าท้อ เปิดไปเรื่อยๆครับ เน้นจำนวนนะ แล้วก็แลกเอา จบที่แรกครับ อย่าไปซีเรียสว่า อย่าไปคิดว่าเราแบบว่าทำไมเราดวงไม่ดี มันดวงไม่ดีทุกคนแหละครับ เวลาคุณไปดู Facebook มีคนโพสอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ได้รถคันนี้ดีไหม นู่นนี่นั่นอ่ะ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะอวดใช่ไหม แต่ผมถามไม่ดี ในกลุ่มมีต้องกี่หมื่นคนนะ คนโพสมีกี่คนนะ และไอ้คนที่ไม่โพสอ่ะ คุณคิดว่าเขาไม่เจ็บเหรอ เขาก็เจ็บกับทุกคนแหละ เขาแค่ไม่โพสนะครับ แค่นั้นเองฮะ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสครับ มันเรื่องหลุดลงหลุด rate มันหลุดกันทุกคนอยู่แล้วนะ ไม่เชื่อคุณลองถาม คุณเอาถามแค่ในสโมสรคุณดูอะ ผมเชื่อคำตอบที่ได้ก็หลุดกันทั้งนั้นมีไม่กี่คนหรอกที่จะดวงดีๆอะนะครับ เพราะงั้นอย่าไปซีเรียสนะ เราก็เล่นตามเกมไปแล้วก็สะสมแลกเอาครับ ประมาณนั้น ตรง rate ก็ถือว่าดีใจครับ ตรง rate ก็ดีใจด้วย ผมพูดจริงๆตรง rate นี่คือแบบไม่ได้แบบรู้สึกแบบไอ้นี่นะ รู้สึกดีใจด้วยฮะ ใครตรง rate นี่คือรู้สึกดีใจด้วยจริงๆ เพราะถือว่ามีดวง แม้มันจะบอกว่า 25% ก็เถอะ แต่ผมรู้สึกแบบว่าเนี่ย 25% 25% ที่บ้าน 25% 25% อะไรล่ะไอ้พวกนี้น่าจะ80 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วย ประมาณนี้นะ โอเคก็สำหรับ part ใหม่ใครเติมอะไรก็ขอฝากร้านเติมเกม Topupgamer ไว้ด้วยนะครับก็ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปวันนี้ก็พูดเยอะพูดเล่นเยอะโทษ โอเค พรุ่งนี้ก็อาจจะพยายามปั๊มหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีช่วงที่แบบว่าต้องไป ทำคลิป MMO เกมด้วยอะไรเงี้ยก็ใครเป็นแฟน MMO ก็ฝากติดตามกันด้วยขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณครับ